ซื้อบัตรโดยสาร โอเคตู้ซื้อบัตรโดยสารอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือสถานีลักษณะสถานี เป็นมาตรฐานนะครับทุกสถานีจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สถานีของ MRT สีเหลือง ก็จะมีช่องสำหรับซื้อตั๋วกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับแล้วก็ทางแล้วถ้าจาก MRT สีเหลืองไปต่อ BTS สีเขียวนะครับต้องออกทางออกที่3แล้วก็เดินไปตามสกายวอล์กที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ เราจะเห็นรางรถไฟของสีเขียวอยู่ด้านบนทางด้านขวามือ และนี้คือ แยกเทพารักษ์นะครับ ตัดกัน ถนนสุขุมวิทกับถนนเทพารักษ์ เมื่อเราเดินออกมาจากสถานี MRT สีเหลืองนะครับ เดินตรงไปตามสกายวอล์กเราจะเจอสามแยกข้างหน้า อันนี้สามแยกข้างหน้านี่นะครับถ้าจะไป MRT สีเหลืองไปต่อสีเขียวก็คือเลี้ยวขวาไปทางออกที่3พอเราเลี้ยวมาเราจะเห็นนะครับ นั่นคือ สถานี BTS สีเขียว ที่เห็นรถไฟวิ่งอยู่ด้านบน อันนี้คือทางที่จะเข้าไป BTS สีเขียวนะครับ ในกรณีที่เราจะข้ามไปอิมพีเรียลนะครับเราก็จะบอกเจ้าหน้าที่เขาตรงๆเลยว่าเราจะไป อิมพีเรียลนะครับ ขอบัตรไปอิมพีเรียลครับ
สวัสดีค่ะไปไหนคะ อิมพีเรียลค่ะเดินทางฟรีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเราก็คือบอกเขาไปเลยว่าเราจะไปอิมพีเรียล แล้วเราก็ใช้ การผ่านสถานี BTS นะครับ แล้วก็ไปออกทางออกที่1เพื่อที่จะไปอิมพีเรียล นะครับเราก็จะเห็นทางออกมีทั้งหมด6ทางนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่1เราก็จะอ้อมไปทางด้านนู้น นะครับเราต้องเดินตรงไปตรงที่มี คนเยอะๆทางนู้นนะครับทางออกที่1เราก็จะไปออกทางออกที่1ตรงนี้แหละครับ นี่คือช่องทางที่ออกทางออกที่1 นะครับทางออกที่หนึ่งคือ Imperial นะครับก็ออกมาก็จะมาเจอสกายวอล์ก ครับเดินสกายวอล์กแล้วก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปแล้วก็ไปค่อยไปเลี้ยวซ้ายก็จะถึงอิมพีเรียล ตอนนี้เดินมาประมาณ5 นาทีก็เห็นอิมพีเรียลนะครับอยู่ข้างหน้านี่เอง ครับมาถึงตรงจุดนี้ก็จะเห็นตลาด นัดวันหยุดแล้วนะครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นเปิดท้ายขายของข้างในก็จะเป็นตลาดนัดของกินนะครับ อยู่ในซอยนี้ มีของเยอะแยะมากมายนะครับที่นี่ นี้เมื่อเดินมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยก็ทางที่เห็นนี้คือจะเชื่อมเข้าไป ที่ชั้น2ของ Imperial World นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง Imperial World เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออันนี้ภาพที่ ถ่ายจากบน Skywalk นะครับ ก็เห็นภาพด้านหน้า